สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Refresh Life นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความรักและความห่วงใยที่พระเจ้ามีต่อธรรมิกชนนะคะ เคยรู้สึกไหมคะว่าตัวเราเองเนี่ยมีใครรักเราหรือไม่ มีใครห่วงใยเราหรือไม่ บางคนอาจจะรำพึงนะคะ บอกว่ามีใครสนใจฉันบ้างไหมนะคะ มีใครห่วงใยฉันบ้างไหม หรือว่ามีใครคิดถึงฉันบ้างไหม เชื่อว่าหลายคนคงมีคำถามนี้อยู่ในใจ แล้วก็หลายๆคนก็อาจจะตัดพ้อไปถึงพระเจ้าก็ได้ว่า เอ๊ะ พระเจ้าทรงห่วงใยฉันหรือเปล่านะคะ ในบทเพลงชีวิตคริสเตียนนะคะ มีบทเพลงหนึ่งนะคะ เป็นบทเพลงที่ไพเราะมากๆนะคะ ชอบที่จะฟังเพลงนี้มากๆนะ แล้วก็ผู้ประพันธ์เพลงนี้นะคะ ก็คือบาทหลวงชาวฟิลาเดลเฟียนะคะ คนหนึ่งที่ชื่อว่า ที่ฉายาของท่านบอกว่าศิษยาภิบาลแห่งแสงแดด แสดงว่าเป็นคนที่มีความสดใสนะน่ารัก ในบทเพลงของท่านที่เขียนไว้ก็คือว่าเป็นบทเพลงที่บอกว่าพระเยซูทรงห่วงข้าหรือไม่ คริสเตียนเก่าๆจะคุ้นกับเพลงนี้นะคะ เป็นบทเพลงชีวิตคริสเตียน บาทหลวงท่านนี้นะคะ ท่านมีชื่อว่าเกรฟนะคะ มีบุคลิกที่สดใสนะ มีความยิ้มแย้มอารมณ์ดีตลอดเวลา บุคลิกของท่านเนี่ยน่าเข้าใกล้เป็นบาทหลวงหรือว่าเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่อบอุ่นนะคะ แต่ว่าพี่น้องรู้ไหมคะว่าในช่วงหนึ่งชีวิตของท่านเนี่ยท่านเคยประสบสภาวะความซึมเศร้านะคะ ชีวิตตกอยู่ในวังวนของความเศร้าโศกเสียใจนะคะ หลายครั้งก็ตัวท่านเองก็ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ ครอบครัวคนรักนะ ชีวิตของหน้าที่การงานของท่านก็พังทลาย พร้อมกับภาระที่หนักอึ้งในครอบครัวที่ต้องแบกรับ ในช่วงชีวิตของบาทหลวงท่านนี้นะคะ ท่านมีความอ่อนแอแล้วก็ขาดกำลังถดถอย ท่านสูญเสียสมาชิกในครอบครัวไปหลายคนจริงๆนะคะ ฟังแล้วก็ดูน่าเศร้า สูญเสียบุคคลที่รักในครอบครัวไปหลายคนนะคะ จนกระทั่งวันหนึ่งท่านรู้สึกว่าชีวิตนี้มันมันอับจนหนทางจริงๆ ท่านได้ฟังเพลงที่มีชื่อว่าเอ่อมีสหายเลิศคือพระเยซูคริสต์ แล้วท่านได้ฟังเสร็จแล้วปรากฏว่าเนื้อเพลงนี้แตะใจท่านเหลือเกิน แตะใจทำให้รู้สึกว่าอืมไม่มีใครก็ยังมีพระเยซูคริสต์ บทเพลงนี้ทำให้ให้บาทหลวงท่านนี้ได้เดินเข้าหาพระเจ้าได้เข้าใกล้พระเยซูคริสต์มากกว่าที่เคยนะคะได้ใช้เวลาเฝ้าเดี่ยวใช้เวลานมัสการใช้เวลาอธิษฐานนะคะ แล้วเมื่อผ่านความเศร้าโศกไปแล้วเนี่ยได้รับการฟื้นกำลังขึ้นมาแล้วเนี่ย ท่านก็ได้รับแรงบันดาลใจจากบทเพลงเนี่ย ที่ว่ามีสหายเลิศคือพระเยซูท่านก็ได้รับแรงบันดาลใจแล้วก็มาประพันธ์บทเพลงนี้ว่าพระเยซูทรงห่วงข้าหรือไม่และขณะที่ปีเดียวกันเองที่ท่านประพันธ์เพลงนี้น้องสาวของท่านก็เสียชีวิต นะคะ แต่บทเพลงเนี่ยนะคะ เรามาฟังด้วยกันคร่าวๆไหมคะไม่ได้ร้องนะคะจะจะอ่านให้ฟังนะคะที่ว่าเมื่อจิตใจข้า ร้าวปวดร้อนเหลือทน จะร้องเพลงไพเราะไม่ได้ เมื่อภาระถมทับดวงใจต้องระทม พระเยซูทรงห่วงข้าหรือไม่ นะคะเมื่อใจมืดมัวเกิดความกลัวนักหนามีภัยพิบัติรอบตัวข้า เมื่อสว่างกลางวันกลับกลายเป็นกลางคืนพระเยซูห่วงข้าหรือไม่ แต่ในข้อในท่อนสุดท้ายบอกว่าเมื่อผู้ที่รักต้องอำลาจากโลก จิตใจของข้าแสนเศร้าโศก ใจข้าจวนจะแตกทรวงอกจวนจะแยก พระเยซูทรงห่วงข้าหรือไม่ เราจะสังเกตนะคะว่าสุดท้ายจะมีคำถามว่า พระเยซูทรงห่วงข้าหรือไม่ นะที่บาทหลวงท่านนี้ได้เขียนเข้ามาเป็นบทเพลงแต่ในท่อนรับก็บอกว่า พระองค์ทรงห่วงพระองค์ทรงห่วงเมื่อข้าเศร้าพระองค์ทรงห่วง กลางวันอ่อนระอาใจกลางคืนเมื่อยล้ากายข้ารู้พระองค์ทรงห่วง แรงบันดาลใจที่ท่านแต่งบทเพลงขึ้นมา บทเพลงที่ท่านแต่งเนี่ยนะคะ ได้นำการหนุนจิตชูใจคริสเตียนมาทุกยุคทุกสมัย นะคะคริสเตียนทั้งในต่างประเทศคริสเตียนในเมืองไทยแม้กระทั่งตัวดิฉันเองดิฉันก็ได้รับการชูใจจากบทเพลงนี้ในยามที่อ่อนกำลังในยามที่รู้สึกว่าเออต้องการคนที่จะเข้าใจเราแต่บทเพลงนี้ก็หนุนใจจริงๆ นะคะ ในขณะที่เราคุยกันเนี่ยอาจจะมีหลายๆคนนะคะที่มีคำถามเช่นเดียวกับบทเพลงว่าอืม พระเยซูห่วงคุณหรือเปล่า อาจจะมีคำถามนะพระเยซูห่วงฉันไหม อาจจะมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะแล้วพระเยซูรู้สึกไหม รู้สึกเสียใจรู้สึกดีใจหรือพระเจ้าเนี่ยมีอารมณ์เหมือนพวกเราที่เป็นมนุษย์ไหมพระเจ้าโศกเศร้าเสียใจได้ไหม พระเจ้าดีใจได้ไหมนะหลายคนอาจจะมีคำถามมีข้อสงสัยแล้วพระเจ้า ร้องไห้ไหม พระเจ้าเคยร้องไห้ไหม พระเจ้าเจ็บปวดเป็นไหม เสียใจเป็นไหมนะคะ หรือว่าพระเจ้าเนี่ย ถูกทำร้ายจิตใจได้เหมือนเราหรือเปล่า หรือไม่มีใครทำร้ายจิตใจพระเจ้าได้เลย พระเจ้าลอย <laughs> ลอยอยู่เหนือปัญหาหรือเปล่านะคะ หรือบางคนอาจจะถามว่าพระเจ้ามีความรู้สึก เหมือนมนุษย์และจะเข้าใจความรู้สึกของมนุษย์หรือไม่ถ้าไม่มีนะคะ <coughs> อยากจะนำพระวจนะข้อหนึ่งนะคะ ถ้าบอกว่าพระเจ้านะคะห่วงเราหรือไม่เนี่ย ในพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อเจ็ดบอกว่าจงละความกระวนกระวายของท่านไว้กับพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย เห็นไหมคะ ยืนยันว่าพระเจ้าห่วงใยเรา ไม่ใช่พระเจ้าไม่รู้สึกนะคะ เวลาเราที่พบกับปัญหาหรือความทุกข์ยาก พระเจ้าทรงห่วงใย นะ ถ้าใครจะถามว่าพระเจ้าเสียใจเป็นหรือเปล่า <laughs> ขอเอาพระธรรมอิสยาห์มาตอบนะคะ ในอิสยาห์สี่สิบสองข้อสิบสี่บอกว่า เราได้นิ่งอยู่นานแล้ว เราเงียบอยู่และรั้งตนเองไว้ บัดนี้เราจะร้องออกมาเหมือนผู้หญิงกำลังคลอดบุตร เราจะหายใจถี่และหอบ มันเป็นอาการของคนที่เจ็บปวดระดับลึกในหัวใจ เป็นอาการที่เจ็บปวดระดับลึก ถ้าเราจะบอกว่าพระเจ้าเสียใจเป็นไหม เสียใจหรือร้องไห้ โศกเศร้าเป็นไหม พระธรรมข้อนี้กำลังบรรยายปฏิกิริยาของพระเจ้าว่าพระองค์เสียใจ เสียใจแล้วพระองค์มีความโศกเศร้านะ มีความเสียใจระดับลึก อย่างที่บอกว่าหลายครั้งเราเราเรารู้สึกว่าเรา ขอบคุณพระเจ้าที่เราไม่ได้รู้อะไรมาก มีใครว่าเรามีใครนินทาเรา เราได้ยินเพียงเล็กๆเราก็เจ็บแล้ว <laughs> มีใครต่อว่าเราเล็กๆเราก็เจ็บแล้ว แต่ถ้ามีคนมากมายไม่ชอบเราและเราได้ยินสิ่งที่เขาพูดถึงเราอะ ไม่แน่นะเราอาจจะป่วยใจป่วยจิต <laughs> ตรอมตรมซึมเศร้าไปแล้วก็เสียชีวิตไปเลยก็ได้ เพราะว่าเราอาจจะทนต่อความคิดของคนหรือการต่อว่าต่อขานการด่าทอของคน เราอาจจะทนไม่ได้ แต่พี่น้องรู้ไหมคะว่าพระเจ้าได้ยินที่ทุกสิ่งที่มนุษย์พูด มนุษย์ด่าทอกัน สาปแช่งซึ่งกันและกัน เกลียดชังกัน นินทากัน พี่น้องรู้ไหมคะว่าพระเจ้าได้ยินทุกอย่างเลย แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับพระองค์ก็คือความเสียใจ หรือว่าเสียพระทัยนั่นเอง เสียใจแล้วก็โศกเศร้า นะคะ นี่คือหัวใจของพระเจ้าจะบอกว่าพระองค์ไม่รู้สึกเลย ไม่จริงอ่ะ พระองค์รู้สึกทุกอย่าง เพียงแต่ว่าพระองค์ทรงอดทน นิ่งอยู่ นิ่งเฉย รอเวลาให้มนุษย์ปรับเปลี่ยนนิสัย รอเวลาให้มนุษย์กลับมาหาพระองค์ รอให้เราคืนดีกับพระองค์ รอให้เราเลิกนิสัยที่ไม่ดี นิสัยแย่ๆ รอให้เราเลิกทำบาป เพื่อเราจะกลับมาหาพระองค์ พระเจ้ารู้สึกนะคะ ถ้าจะบอกพระองค์ไม่รู้สึกเป็นการเข้าใจผิดนะคะ แล้วพระองค์ทรงโศกเศร้าเสียใจร้องไห้ได้ไหม ในพระคำของพระเจ้าในในพระธรรม ในบันทึกถึงพระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์ทรงกันแสงนะคะจำได้ไหมคะพระองค์ทรงร้องไห้ตอนไหน พระองค์ทรงร้องไห้ตอนที่ลาซารัสเสียชีวิตหรือตายไป พระองค์ทรงเห็นมารีแล้วก็เห็นมาธาสองคนพี่น้องร้องไห้ในการจากไปของลาซารัส แล้วพี่น้องสองคนก็บอกกับพระเยซูว่าพระองค์เจ้าข้าถ้าพระองค์อยู่ที่นี่น้องของข้าพระองค์คงไม่ตาย แต่ทั้งสองก็ร้องไห้ต่อหน้าพระเยซู พระเยซูก็ร้องไห้เพราะพระองค์สะเทือนใจกับพี่น้องสองคนนะที่เขาสูญเสียคนที่เขารัก และพระองค์สะเทือนใจที่เพื่อนของพระองค์คือลาซารัสได้จากโลกนี้ไปหรือตายไปนะคะแล้วพระเยซูทรงมีความรู้สึกพระองค์สะเทือนใจพระองค์เสียใจไม่ต่างกับเราเพราะว่าพระองค์ณขณะนั้นเวลานั้นพระองค์ทรงสภาพของมนุษย์อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ทรงสภาพกึ่งพระเจ้ากึ่งมนุษย์ไม่ใช่พระองค์ทรงสภาพมนุษย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วพระองค์ก็เสียใจนะคะในในเรื่องอีกในเรื่องอะไรเรื่องกรุงเยรูซาเล็มพระเยซูทรงเห็นอนาคตว่ากรุงเยรูซาเล็มเนี่ยอนาคตหลังจากที่พระองค์สิ้นพระชนม์ไปแล้วเนี่ยโรมจะเข้ามา บุกแล้วก็ทำลายนะคะเข้ามาบุกรุกแล้วก็ทำลายฆ่าทั้งเด็กและผู้หญิงคนชรานะคนอ่อนแอคนแข็งแรงจะถูกฆ่าพระองค์ทรงเห็นความล่มสลายของกรุงเยรูซาเล็มในอนาคตพระเยซูทรงกันแสงและทรงโศกเศร้ากับภาพที่จะเกิดขึ้นในชนชาติของพระองค์และในมนุษย์ <coughs> นะคะ แล้วก็อยากจะขยายนิดนึงว่าความสะเทือนใจของพระเจ้าปัจจุบันนี้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้อะไรที่ทำให้พระเจ้าสะเทือนใจที่สุดนะคะนอกจาก การสูญเสียนะคะสิ่งที่พระเจ้าสะเทือนใจมากที่สุดก็คือว่าเมื่อเราทำบาป เมื่อมนุษย์ทำบาป ทำบาปต่อกันและกันข่มเหงฆ่านะคะทารุณกันนะคะ เมื่อมนุษย์ทำร้ายกันนะคะ คุกคามทารุณทรมานซึ่งกันและกันโกงกันหรือเข่นฆ่าชีวิตที่บริสุทธิ์นะคะคนเข้มแข็งรังแกคนอ่อนแอนะคะ ทำบาปการไหว้รูปเคารพนะการเล่นชู้หรือทำบาปทุกอย่างที่เป็นความบาป พี่น้องรู้ไหมคะว่านั่นน่ะเรากำลังทำลายจิตใจของพระเจ้าทุกวันโดยที่เราไม่รู้สึกว่ามีใครคนหนึ่งนั่งมองดูเราทำบาป แล้วทรงเสียใจ ทรงโศกเศร้าในพระทัยของพระองค์นี่คือเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้พระเจ้าทรงสะเทือนใจ และสิ่งที่สะเทือนใจพระเจ้าอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าบุคคลผู้คนที่หลงหายไปจากพระเจ้า นะหลงทางคือเวลาคนทำบาปพระเจ้าไม่ได้มองว่าเราคือคนชั่วร้ายเราช่างแสนชั่วช้าเลยซ้ำไม่ใช่นะคะพระเจ้าไม่ได้มองเราแบบนั้นพระเจ้ามองเราว่าเราเป็นคนหนึ่งที่กำลังหลงทางหลงผิดทำผิดทำสิ่งที่มันแย่ๆสิ่งนี้พระเจ้าโศกเศร้าเสียพระทัยพระเจ้าไม่ได้เกลียดชังเราพระเจ้ารักเรา แต่พระองค์ทรงเสียใจ อย่างลึกซึ้งสะเทือนใจอย่างไม่อาจจะคาดคะเนได้ว่าพระองค์ทำไมเสียใจขนาดนั้นพระองค์ไม่ได้มองดูมนุษย์ว่าเป็นเหมือนฟางฟางข้าวที่ต้องเผาทำลายให้หมดไม่ใช่พระองค์ไม่ได้มองอย่างนั้นพระองค์มองมนุษย์ว่าเป็นเหมือนรวงข้าวที่สุกเหลืองอลาม เต็มทุ่งนานะคะพระองค์ปรารถนาจะเกี่ยวทุกรวงนั้นเข้ามาเก็บในท้องพระคลังของพระเจ้านี่คือความรักของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของมนุษย์นะคะความอดอยากหิวโหยความเจ็บป่วยนะคะการเหนื่อยอ่อนอย่างที่บอกการถูกคุกคามถูกทำร้ายถูกโจมตีวันนี้มีสงครามเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นยูเครนรัสเซียไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลกลุ่มกับกลุ่มฮามาสหรือว่าอิสบอลเลาะห์นะคะหรือกลุ่มหลายๆกลุ่มที่กำลังเมียนมาด้วยค่ะ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ทำให้พระเจ้ามีความสุขนะพวกเราฟังแล้วเราก็เป็นทุกข์แต่เชื่อไหมคะว่ามันสะเทือนหัวใจของพระเจ้าไปถึงระดับลึกในพระทัยของพระองค์นะคะพระองค์ไม่ได้ปรารถนาให้ใครสักคนพินาศไม่ได้ปรารถนาให้ใครสักคนต้องบาดเจ็บหรือสูญเสียชีวิตไปนะคะ มีกลุ่มที่ต่อต้านพระเจ้านะคะเขาบอกว่าพระเจ้าไม่รู้สึกอะไรหรอกพระองค์เป็นพระเจ้า พระองค์ไม่ได้รู้สึกไม่ได้เข้าใจความสูญเสียความบาดเจ็บของเราในเนื้อหาเหล่านี้ที่เราคุยกันเราทราบแล้วนะคะว่ารู้สึกสิพระเจ้าทรงรู้สึก คำถามที่เป็นที่ผ่านบทเพลงนะที่บอกว่าพระเยซูทรงห่วงข้าหรือไม่เนี่ย ในท่อนรองรับที่ว่าพระองค์ทรงห่วงนะคะเมื่อข้าเศร้า พระองค์ทรงห่วง นะเป็นบทเพลงที่สะท้อนให้เราเห็นถึง หัวใจของพระเยซูต่อผู้ที่อ่อนแอนะคะ เมื่อพี่น้องกำลังต่อสู้กับความเจ็บป่วย แล้วก็ต่อสู้กับ ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บป่วยทางร่างกายหรือจิตใจถูกทอดทิ้ง ถูกทำร้ายถูกทารุณนะคะ ขอให้รู้ไว้เถอะว่า มีผู้หนึ่งห่วงใยท่านอย่างสุดซึ้งก็คือพระเยซูคริสต์นั่นเองนะคะ พระองค์พระเจ้าของเราไม่ได้เป็นพระเจ้าที่ใจร้ายใจไม้ไส้ระกำนะคะ ไม่ใช่เป็นพระเจ้าที่ปราศจากความรู้สึกใดๆขอให้พี่น้องรู้ว่าทุกหยาดน้ำตาทุกหยดน้ำตาที่เราได้หลั่งออกมานั้นพระองค์ทรงสัมผัสและพระองค์ทรงรู้รู้สึกนะคะขอให้เราวางใจในพระองค์ อยากจะให้เรารู้ว่าในโลกนี้อาจจะมี มีเพื่อนหลายคนเพื่อนก็รักเราแต่ความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ในความเป็นมนุษย์ไม่มีใครเข้าใจกันได้อย่างลึกซึ้ง แต่หนุนใจว่าพระเจ้าทรงเข้าใจท่านและพระองค์ทรงปรารถนาที่จะบรรเทาปรารถนาที่จะเยียวยาความเจ็บปวดในจิตใจของท่านนะคะ พี่น้องสามารถเข้าใกล้พระเจ้าแล้วร้องเรียกหาพระองค์ได้ ให้พระองค์เยียวยาจิตใจของท่านนะคะ เยียวยาวิญญาณจิตที่เจ็บป่วยของท่าน แล้วให้พระเจ้าปลอบใจเรานะคะพี่น้องให้พระองค์ปลอบใจให้พระองค์เทความรักของพระองค์ลงมาในหัวใจของเราแทนความสูญเสียแทนความอ้างว้างนะคะให้เจ็บให้จิตใจที่เจ็บปวดของเรานั้นได้รับการเยียวยาได้รับการรักษาให้หายได้รับการเติมเต็มใหม่ฟื้นฟูสภาพใหม่จิตใจที่เต็มล้นด้วยสันติสุขความชื่นชมยินดีได้กลับมา ในบาทหลวงแฟรงค์นะคะเอสเวิร์ดเกรฟเนี่ยไม่เพียงที่ท่านจะได้รับการฟื้นจากพระเจ้าเท่านั้นนะคะพี่น้องท่านยังนำพระพรอย่างที่บอกว่าบทเพลงของท่านเนี่ย ขจรกระจายมาถึงยุคของเราแล้วท่านก็เป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่เต็มไปด้วยเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเต็มไปด้วยความสว่างไสวเต็มไปด้วยชีวิตชีวาเพราะท่านรู้ว่าไม่ว่าจะวันใดเวลาใดพระเจ้าทรงห่วงใยท่าน นะคะพระองค์ทรงเห็นใจในความอ่อนแอและจุดอ่อนต่างๆและจุดบกพร่องในชีวิตของเราแต่พระเจ้าทรงเข้าใจนะคะเข้าใจความสูญเสียของเราเข้าใจในความกลัวของเรานะคะพระองค์ทรงเข้าใจว่าเรากำลังเผชิญกับอะไรเรากำลังดิ้นรนหรือเราอยู่ในการทดลองการล่อลวงต่างๆ พระเจ้าทรงเข้าใจท่านพระองค์ทรงเห็นและทรงได้ยินนะคะพระองค์ทรงห่วงใยต่อความคิดและอารมณ์ของท่านอย่างที่ท่านเองก็อาจจะไม่คาดคิดมาก่อนนะคะ อยากจะอ่านพระธรรมหนึ่งเปโตรนะคะอีกครั้งหนึ่งในบทที่ห้าข้อเจ็ดบอกว่า อย่าละเอ่อขอโทษค่ะจงละความกระวนกระวายของท่านไว้กับพระองค์เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลายนะคะ ขออธิษฐานด้วยกันนะคะ พระเจ้าเรา ขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรพวกเราซึ่งเป็นคริสตชนของพระเจ้า ขอพระองค์ทรงนำความโศกเศร้าความเสียใจความรู้สึกอ่อนแอพระองค์เจ้าค่ะและหลายครั้งเราก็น้อยใจว่าไม่มีใครสนใจเราไม่มีใครห่วงใยเราไม่มีใครแสดงตัวและจะยืนเคียงข้างเราและเวลานี้เราขอโทษพระเจ้าขอพระองค์ทรงให้เราได้รู้ว่าพระองค์ทรงอยู่เคียงข้างเราพระองค์รักเราและพระองค์ทรงห่วงใยเราขอพระเจ้าทรงนำใจขมขื่นใจที่น้อยเนื้อต่ำใจจิตใจที่อ้างว้างโศกเศร้าจิตใจที่ มีความกลัวนั้นออกไปจากหัวใจของเรา และขอเติมเต็มด้วยความรักของพระเจ้า เติมเต็มด้วยการทรงสถิตของพระองค์ ให้เรามีชีวิตใหม่ มั่นใจว่าพระองค์ทรงเข้าใจเรา รักเรา พร้อมจะเยียวยา พร้อมจะรักษาชีวิตของเรา ขอความจริงเหล่านี้นำการฟื้นฟูมาที่หัวใจพวกเรา ซึ่งเป็นธรรมิกชนของพระเจ้า ทุกคนทุกชีวิตพระองค์เจ้าค่ะ เราขอบพระคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงขยายความเข้าใจในมุมมองที่เราไม่เคยรู้มาก่อน พระองค์เจ้าค่ะ เราขอบพระคุณพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเราขอพรจากพระองค์มายังกันและกัน ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อาเมน เมื่อฟังแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe ด้วยนะคะ กดกระดิ่ง เพื่อเราจะนำคำหนุนใจ หนุนจิตชูใจมาฝากพวกเราอยู่เรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พระเจ้าที่ห่วงใยท่านนั้น ทรงสถิตอยู่กับท่านค่ะ พระเจ้าอวยพรนะคะ สวัสดีค่ะ